สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ที่ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมอ่าลูกหลานกำนันแผ่นผู้ใหญ่งอนผู้ใหญ่พาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็วันนี้จะพามาดู มันนาครับ อ่าไปพี่ที่ทำกันก็ ไม่รู้เป็นไงครับเอามันนาอายุ หนึ่งเดือน ของผมนี่ก็ จากเก็บเกี่ยว ข้าวนาปีนี่ก็ ปลูกต่อเลยครับ ปลูกลองปลูก เป็นนี่ปีนี้เป็นปีแรกจะลองดูครับแต่ก็ถือว่าโอเคดู งอกดีอยู่ครับ ก็ ใช้วิธีการยกร่องแล้วก็สูบน้ำราดเอา ก่อนถ้าปีถ้า ปีนี้หัวดี พอได้กู้ได้ขายก็ จะ ปีหน้าก็จะทำระบบน้ำหยดให้หมดครับ ก็แทบจะทุกต้นครับตอนนี้ก็ผมก็ ให้ฮอร์โมนทางใบไปเรียบร้อยแล้ว เดือนหน้าเข้าสองเดือนก็จะพ่น ยา เร่งหัว ก็อาจใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ แล้วก็ช่วงนี้คือ เดือน มกราเนี่ยก็น้ำค้างยังแรงอยู่ครับ ก็แทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยเพราะว่าเขา ใช้วิธีกินน้ำค้างทางใบเอา พี่ๆที่ทำมันนาอยู่ทางอุบล หรือว่าต่างจังหวัดนะครับก็มี อะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งทำปีแรกก็ มันนานะทำปีแรกแต่ทำมันสวนนี่ผมทำมาหลายปีแล้ว มันสวนผมก็ ทำอยู่ครับก็เพิ่งขายไปปีนี้ใครมีมันนี่ก็ ถือว่าโอเคเลยครับราคามันอยู่ที่สามบาทกว่า แปลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้สามบาท ก็ใครมีมันก็เห็นเงินล้านแหละปีนี้ ของผมนี่ก็ทำอยู่ยี่สิบไร่ครับมันนาปีหน้าก็อาจจะ ขยายทำดูลองดูก่อนว่า ปีนี้ ผลผลิตหรือว่าผลที่ได้ออกมามันจะดีไหมจะจะสามารถเป็นอาชีพเสริมหลังจากที่เราทำมันสวน ทำข้าวได้ไหม เพราะว่าราคามันก็ ถือว่า ดีพอสมควรครับ อ้อยก็ โรงน้ำตาลก็เปิดแล้วครับ ก็คงจะได้ตัดไวๆสามสิบไร่ มันถ้าเราปลูกแล้วเขางอกสามารถมีใบออกมาอย่างนี้ได้ มันก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ขายนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เราจะดูแลทางใบได้ดีแค่ไหน ก็ผมก็ดูศึกษาเอาทาง YouTube ด้วยเลยครับ ช่องทางหนึ่งที่ว่าพี่ๆที่เขาทำกันละก็ถือว่าทำกันมากพอสมควร คือที่สำคัญของผมมันมีระบบน้ำนะครับ ผมก็เจาะบ่อบาดาล มีน้ำใช้ตลอด จะทำนาก็ได้ ผมก็ลองว่านข้าวกอขออยู่ครับ ฝั่งนู้นก็มีเป็นฟาร์มไก่บ้าน ถ้ามีถ้างอกมามีใบ แบบนี้แล้วก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ขาย ราคามันผมว่า สองสาม ปีนี้ไม่มีถอยลงครับ ดีอย่างนี้ผมว่าดีอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเขาเอาไปทำอาหารสัตว์ส่งออกต่างประเทศด้วย ข้างบนก็งอก งอกแบบว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ งอกที่ปลูกปักเข้าไปนี่ปลูกงอกเกือบทุกต้นเลยครับ เพราะว่าผม อ่า สูบน้ำราดแล้วก็ปล่อยให้แห้ง พอความชื้นมันได้มันก็ เขาก็งอก เขาก็งอกออกมาหมดนะครับ